ครับมื้อนี้กะนะครับ อู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับกะ หลังจากเมื่อวานนะครับ มาฮอด บ้านประมาณจัก บ่ายสามบ่ายสี่โมงแลงนะครับมาจาก พิษณุโลกนะครับเนินมะปรางแล้วก็ มื้อนี้ประมาณบ่ายสามโมงนะครับ วันที่สองกุมภาพันธ์นะครับ กะที่ขึ้นไปที่ ไอ จังหวัด ไออุดรหนองคายนะครับ ขึ้นไปต่ออีกหกคันเลยนะครับแล้วก็ขอนแก่นคันหนึ่งเริ่มแรก ขอนแก่นก่อนนะครับที่เป็นสี่สิบเจ็ดแรงสีเขียวนะครับเด้อนะตัวนี้นะครับสี่สิบเจ็ดแรงสีเขียวนะครับที่เขากำลังขึ้นไปนะครับเด้อ ตัวนี้ นี่คันนี้นะครับติดติดมือนี้เลยนะครับติดติดมือนี้ประมาณห้าโมงแรงนะครับ อันนี้ก็เป็นกระบอกเขาเตรียมไว้นะครับนี่สามคัน เอารถวีอาไปสองคันนะครับรอบนี้นะครับเพราะว่ารถตู้ที่ไปธุระ นะครับต่างจังหวัดภาคใต้นะครับ ตัวนี้ก็สามคันนะครับเด้อ ก็มีสี่สี่สิบแรง สองคันห้าสิบแรงคันหนึ่ง แล้วก็สี่สิบเจ็ดแรง สามคันนะครับเด้อสี่สิบเจ็ดแรงสามคันเลยนะครับตอนนี้เขาก็นี่แหละ มันก็หลายนะครับเด้อนี่เดี๋ยว เต็มเลยนะครับงานเขา กะเล็กนะครับล้างน้ำทั้งคันเลยนะครับผมนะ นี่เห็นป่ะพี่น้อง นี่ เห็นป่ะเหล็กล้างน้ำเขาเลยนะครับ ดามบนและล่างนะครับก็มีคนเอาเขาเป็นตัวอย่างอยู่นะครับไปเห็นอยู่นะครับเด้อ นะครับ ทั้งดามวิธีการดามกับมีคน นะครับหลักหลักเอาเข้าไปใส่อยู่คือกันนะครับการดามการเรียกใช้วัตถุดิบนะครับผมอันละก็ลองเห็ดคือผมแล้วถ้ามันได้ราคาถูกนะครับ นะครับถ้ามันได้ราคาถูกใส่อุปกรณ์คือผมนะครับเด้อถ้ามันได้ราคาถูกนะครับ เนี่ยผู้ที่กำลังเบิ่งผมนะครับ อูบางอูเท่านั้นแหละครับ นี่ ถ้าว่าเฮ็ดได้ราคาถูกนะครับ สองหมื่นหรือสามหมื่นต้นๆก็ลองใส่เหล็กคือผมเบิ่งเด้อครับเด้อนั่นแหละแล้วก็ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งอุปกรณ์ผมในการเชื่อมเหล็กนะครับบ่แม่นว่าตู้เชื่อม ไอ้น้อยๆนะครับที่ว่าใส่ สองจุดหก เชื่อมนะครับให้พี่น้องเฮานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งลวดเชื่อมผมแล้วก็ ลายเชื่อมพร้อมนะครับให้มันเห็นกันจ้าๆไปเลยนะครับ ซึ่งเกษตรกรหรือว่าลูกค้าบ่เห็นดอกครับว่าเพิ่นใช้อุปกรณ์นี้หยัง ในการเฮ็ดงานในเฮานะครับเด้อเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งตู้เชื่อมผม เพื่อให้พี่น้องได้สินค้าที่มีคุณภาพแข็งแรงอีหลีนะครับ นี่ผมบ่ได้เว้าเล่นนะครับนี่เหล็กล้างน้ำทั้งคันนะครับ หรือบางคนเขาใส่เหล็กกล่องแต่เขาก็อาจสิใส่ตู้ที่ดีนะครับ แล้วก็ลงโตแข็งแรงอาจสิได้คือกันนะครับเด้อนะครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งนะครับเด้อ นี่ครับสินค้าเฮาตอนนี้กำลังสิขึ้นคันที่สองนะครับหกคันนะครับ นี่ นี่ ก็คือเขาเชื่อมนะครับดามบนและล่างให้นะครับตัวนี้ เชื่อมแล้วแกนตัวนี้ของเฮาบ่แม่นว่าสิเป็นอันเดียวนะครับเด้อ นี่ เฉพาะต้นทุนในการเฮ็ดห่วงผมก็แพงแล้วนะครับซึ่งบางอู่เขาก็ใส่แค่ท่อนเดียวนะครับเด้อ เนี่ย แต่ของเขาเฮ็ดเป็นสองท่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ เพื่อว่าให้พี่น้องเกาะง่ายนะครับ เพราะว่าการเกาะแบบอันเดียวจังซี่นะครับนี่ มันจะดึงนะครับเดี๋ยวมันดึงมันดึงยากนะครับเนี่ย คือวิธีการดึงนะมันดึงดึงเข้ามาจอพี่น้องสังเกตนะครับ ถ้ากองมันเต็มๆนะครับ มันดึงยากนะครับเด้อเพราะว่าตัวนี้มันเกาะมันใกล้กันนะครับ วิธีการเกาะมันยากนะครับ ดึงยาก แต่ว่าของผมนี่คือแตกต่างเลยครับ นี่พวกผมเอามาไกลนะครับ เพื่อการดึงดึงง่ายๆนะครับ นี่ตัวนี้ก็มีพร้อมนะครับนี่เห็นป่ผมออกแบบมานะครับ นี่ ตัวนี้ก็เพื่อว่ากระ มันกระดอนนะครับนี่เชือกเขากระดอนนะครับ ตัวนี้นะครับ เขาออกแบบมาให้อย่างดี ซึ่งราคาห่วงผมมันก็แพงพอแห้งแล้วนะครับ เพราะว่าโดยส่วนมากนะครับ เพิ่นใส่แกนเดียวแล้วก็กอลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งการดึงมันดึงยากนะครับเด้อวิธีเขาดึงกอยาก แต่ว่าถ้าเขาเฮ็ดแบบนี้นะครับ ดึงกอง่ายแล้วก็ใส่ได้สองอันเลยนะครับนี่ ใส่ได้สองผืน ดึงแบบสบายๆพี่น้องไม่ต้องออกแห้งหลายนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่แล้วเขาใส่เหล็กนะครับ ขาโค้งขาค้ำเขาใส่เหล็กอย่างดีไปเลยนะครับบ่แม่นว่าเหล็ก ไอ้ นั่นนะครับเขาเฮ็ดให้อย่างดีนะครับ นี่งานเจียเขานะครับ คืองานผมมันเป็นงานเจียล้วนๆนะครับ เชื่อมล้วนๆเจียล้วนๆไปเลยนะครับ นี่ นี่ครับเขาก็พนักงานกำลังขึ้นของนะครับ อันนี้ก็ งานเชื่อมนะครับ ตัวนี้ เชื่อมล้วนๆครับพี่น้องไม่ต้องห่วงว่าบ่มีเหล็ก เหล็กตัวนั้นตัวนี้ผสมครับเหล็กกล่องทั้งนั้นเออเหล็กรางทั้งนั้นนะครับนี่ผสมกันบ่มีผสมนะครับ คือล้วนๆนะครับ แข็งๆไปเลยนะครับ นี่ เออ แล้วของผมไม่ใช่เหล็กถูกนะครับ ไม่ใช่หัวสีม่วง ไม่ใช่หัวสีอะไรนะครับ ของเราเป็นหัวสีเขียวนะครับเด้อการเลือกใส่เหล็กต้องใส่หัวสีเขียวเท่านั้นมันถึงแข็งนะครับ บ่แม่นว่าเสียวเหล็กถือกล้างก็จริงแต่ใส่เหล็กถือก ไม่ใช่นะครับ ของเราใช้เหล็ก หัวสีเขียวนะครับ นี่เด้อหัวสีเขียวคือนี่ครับเบิ้ง แข็งปักเลยนะครับ พวกเหล็กพวกนี้คือกันนะครับ บางอันนะครับ เขาสิใส่เหล็ก ที่ว่าเนื้อ อาจจะเป็นเหล็กละไอ้แผ่นสามคือกัน หรือว่าเหล็กอันนี้คือกัน แต่ว่าเขาใส่ ราคาถูกกว่านี้นะครับ ผมเนี่ยตัวนี้นะครับ เอาของฟรีมาแล้วตอน โอ้เขาทาเว้ย ของฟรีของฟรี <coughs> คือชุดเหล็กเขานะครับ เป็นเหล็กล้างน้ำนะครับเด้อ ทั้งคันเลยนะครับนี่ นี่ครับ หน้าสามหน้าสี่ พวกเพานะครับเพามีแต่เพาแบบหนาๆเลยนะครับ เห็นป่ะพี่น้อง นี่เขาเรียกใส่อุปกรณ์นะครับนี่ นะครับ เห็นบ่ เพาหนึ่งนิ้วเพาหกหุนเพาห้าหุนนิ้วสองนะครับ ทั้งนั้นนะครับ นี่วิธีการเขาเห็ดนะครับ งานเชื่อมล้วนๆนะครับตัวนี้เห็นบ่ เขาเชื่อมกันจังซี่นะครับ เห็นบ่นี่ เห็นบ่ครับ เขาเชื่อมกันจังซี่เลยนะครับ นี่ นี่ครับเขาเชื่อมกันจังซี่เลยนะครับไม่ใช่ตู้เชื่อมเล็กๆนะครับ นี่เขาเชื่อมกันแบบนี้เลยนะครับ พี่เชื่อมบ่ทันเบิดอยู่ นี่ครับพี่น้องบางบางอูนะครับใส่ตู้ซ้ำนี้นะครับเชื่อมให้พี่น้องนะครับชิ้นงานมันบ่ค่อยแข็งแรงนะครับเด้อ บางอูใส่ซ้ำนี้ครับตู้ตู้พลังมูหิวได้นะครับนี่ ซ้ำนี้ครับมูใส่ลวดเชื่อม สองจุดหก ได้ ซ้ำนั่นครับนี่บางอูนะครับเด้อผมจะบอกให้ นี่ นี่ครับมาเบิ่งของผมครับ นี่ครับพี่ ทีมช่างหลายๆอูเขาจะรู้ว่าเบิ่งตู้นะครับเบิ่งการใส่ตู้ของผมนะครับนี่เห็นบ่ มอสสามร้อยนะครับอันนี้ก็มอสสามร้อยนะครับนี่ เบิ่งเอาลวดครับเชื่อมอยู่บัดมือครับบ่มีเป็นหยังครับนี่ นี่ครับ แล้วสิพามาเบิ่งทูบนะครับหรือลวดเชื่อมให้เบิ่งนะครับ พวกผมใส่ลวดเท่าไหร่นะครับเท่าไหร่เริ่ม ลวดใหญ่นะครับ เดี๋ยว นี่ครับ สี่มิลครับสี่มิลนี่บ่เป็นบ่เป็น สองจุดหก นะครับสี่มิลนะครับ ทั้งอู่สี่มิลหมดนะครับ นี่ครับ การใส่ลวดเชื่อม เห็นบ่ เนี่ยเบิ่งเอาลวดครับใหญ่ๆไปเลยนะครับ แล้วที่ว่าผมเบาเหรียญหรือว่าตัวนะครับนี่ ใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับเนี่ยตู้พลังเฮา ให้เบิ่งเลยครับอุปกรณ์ใส่งานต่างๆนะครับ เดี๋ยวมีอีกตู้หนึ่งครับเดี๋ยวมีอีกตู้หนึ่ง นี่มอสรุ่นเก่าครับสามร้อยคือกันนี่ นี่มันต้องตู้ระดับนี้ครับงานเชื่อม พี่น้องถึงจะได้นะครับ ไอ้สินค้าที่มีคุณภาพแข็งแรงนะครับลวดเชื่อมก็ต้องบักระดับนี้ไปเลยนะครับนี่ ดามทุกจุดนะครับ เขาจะบ่เฮ็ดงานมาง่ายดามทุกจุดนะครับนี่นี่ ดามทุกจุด ล็อกให้พร้อมนะครับ นี่ล็อก ล็อกล็อกการเลื่อนได้พร้อมนะครับนี่ล็อกพร้อมนะครับตัวนี้ล็อก ปุ่นซุ้มนั่นกำลังติดขึ้นของงานเท่าหลายครับมื้อนี้ส่งหกคันนะครับ นี่ครับกำลังขึ้นของใส่ละเอายังขึ้นอีก <coughs> อันนี้มีรุ่นไหนบ้างลูกชิ้น
สามหกสี่สิบ
อืม นี่ครับใส่หัวยางให้พร้อมเด้อนี่ครับ นี่ครับ อยู่นี่ก็สามคันนะครับเด้อตัวนี้ ติดติดบ้านแฮดละก้อนหมูนะครับตัวนี้ ติดบ้านแฮดก้อนหมูนะครับ อันนี้ก็เป็นตะกร้านะครับ <coughs> กระต้าเหล่า กินเบียร์กินเหล้าเฮานะครับตัวนี้ กระตาครบไหมทัก <coughs> ครบหรือยัง ครับแล้วเนาะ กระตาใส่เบียร์ให้พี่น้องเฮานะครับนี่เก็บอย่างดีนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดขาค้ำนะครับเด้อแลบลายให้พร้อมนะครับ แลบลายสะท้อนแสงให้นะครับเห็นบ่ อันนี้ก็ได้ยาวกว่าหมู่เท่านี่ทัก ฮะ มีแลบลายพร้อมแล้วก็สิมีสะท้อนแสงพร้อมนะครับเด้อสะท้อนแสงใส่พร้อมนะครับกระจังหน้าบ่ต้องถอดนะครับตัวนี้ นะครับ มาที่นี่กลับมาก็จะขึ้นไป ไอ เส้นไอกาฬสินธุ์นะครับเด้อเส้นกาฬสินธุ์แถว ไอ
เขาก็จะขึ้นไปนิคมคำสร้อยนะครับ
อิหยัง หลายอยู่ครับ นิคมคำสร้อยแล้วก็ <coughs> อิหยังอ่ะ มุกดาหงดาหารนะครับผมตัวนี้นะครับ เฮาเฮ็ด คือบอกไงเฮาเฮ็ดงานให้ดีนะครับนี่เพิ่งเอารถ นี่เฮาบ่แม่นว่าเฮาเฮ็ด มักง่ายนะครับเฮ็ดให้ดีนะครับ ทุกอย่างเฮาดามให้เบิดทุกจุดนะครับให้พี่น้องเห็นเลยนะครับตัวนี้แล้วมันเป็นงานเจียเจียทั้งนั้นนะครับตัวนี้ นี่เฉพาะลวดเชื่อมผมใส่หนึ่งหนึ่งเอ่อหนึ่งลังนะครับเนี่ยหนึ่งลัง หนึ่งลังต่อต่อรถคันหนึ่งนะครับนี่ตัวนี้หนึ่งลังนะครับนี่ หนึ่งลังนะครับเด้อนี่ซีเมนต์หนึ่งลังนะครับ ที่เขาใส่กันหนึ่งลัง ต่อเครื่องยกมัน หนึ่งคันนะครับเด้อนี่ นี่หนึ่งลังนะครับเด้อแล้วก็เป็นลวดซีเมนต์ลวดใหญ่นะครับนี่ ส่วนใบเจียนั่นบ่ต้องคุยกันเลยครับใบเจียเบิดจากคันเออเบิดเบิดจากใบต่อคัน ใบเจียเฮา ถึงสิบใบปะ น่าจะหลายอยู่นะ หลายก็สิบใบนะครับใบเจียเฮา ใบเจียเฮาก็ใส่ยางหลายนะครับนี่
งานเกียร์ก็เยอะ
งานเจียมันหลายอยู่แล้วนะครับ
เกียร์แนวตรงเกียร์
อืม เพราะว่าเป็นอย่างเฮาก็อยากแบบนั้นคือเฮาอยากให้ได้พี่น้องได้คุณภาพนะครับได้งานที่ดีซื้อทีเดียวให้มันจบแล้วก็แข็งแรงใส่โดนๆนะครับ ใส่แล้วบ่หงุดหงิดนะครับใส่แล้วบ่โยกโยกโยกคือไม้ค้านนะครับคือเฮาต้องเน้นนะครับเน้นเน้นให้มันได้ดีเลยนะครับผม ผมมีประสบการณ์ในการใส่เหล็กอย่างอื่นอยู่นะครับ แต่ว่าเฮาว่ามันลูกค้าบ่บ่ค่อยเบิกปานใดผมก็เลยหันมานี่นะครับ เฮ็ดพวกหมู่นี้เป็นหลายร้อยคันแล้วนะครับตัวนี้นะครับ ให้พี่น้องเฮาได้งานคุณภาพล้วนๆเลยนะครับ นี่ นี่แหละหกคันนะครับเด้อ หกคันนะครับ สีถลอกเด้อสีถลอกเด้อ สดชื่น สีสีถลอกบ่กะว่า
แต่แน่นอนอยู่แล้ว
โอ้ยเบิ่ง
เป็นยังไง
อวยอวยไปทางไหนดี
ป่วยไม่ได้หรอก
เอา
มันแออัดหรือไหม
ไม่แอร์หรอก ไม่เอารถใสมาลากข้างหลังเลย มันหลายโพด นี่ นี่ครับ ผู้ใด คือพี่น้องก็ต้องเฝ้าลงคิวหรือว่าจองคิวไว้เด้อพี่น้องบ่แม่นว่าสิ อยากได้มื้ออื่นมื้อฮื้อแล้วก็สั่งผมแล้วก็ ขอด่วนๆได้บ่ครับช่าง ซึ่งมันมันบ่แม่นนะครับเพราะผมเฮ็ดให้ได้อยู่ครับ แต่ว่าต้องลงคิวไว้นะครับ คือมื้อเดียวเท่านั้นล่ะถ้าเฮาช่วงเฮางานบ่หลายต่อคันนะครับ หรือสองคันต่อมื้อนะครับผมเฮ็ดงาน นะครับออเดอร์เฮานะครับ ตั้งแต่ เดือนมหันกะสี่สิบกว่าคันนะครับนี่ อันนี้เริ่มมาเดือนกุมภานะครับ นี่หกคันนะครับเฉพาะวันที่สองอยู่นี่หกคันแล้วนี่ที่เอาออกไปนะครับนี่ ของเดือนกุมภานะครับเดือนที่แล้วก็สี่สิบคันนะครับสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองคันนะครับ ตัดยอดจากไอ้ จังหวัดพิษณุโลกมาเส้นนะครับหนองคายอุดรนะครับหกคันแรก นะครับในเดือนกุมภาพันธ์วันที่สองนะครับนี่ นี่แหละพี่น้องเบิ่งเอารถ เขา กระบอกใหญ่ครับกระบอกกระบอกใหญ่ทั้งนั้นนะครับ กระบอกใหญ่ๆไปเลยนะครับตัวนี้ โอเคพี่น้องเดี๋ยวให้พ้อกันอยู่ พุ่นละอุดรหนองคายกันต่อเลยนะครับในการติดตั้งนะครับของแต่ละคันเลยนะครับ